ครับผมร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์โสภาชาติครับรองสารวัตรธุรการสถานีตำรวจภูธรแม่ละมาดครับ วันนี้เรามาที่โรงเรียนห้วยนกแลนะครับ หมู่2ตำบลแม่ละมาดครับ ในโครงการ Strong Together นะครับ ก็จะมา สัมภาษณ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับโครงการที่เรามาดำเนินการกับท่านผอ.รุณี ขอทองครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยนกแลครับ ครับสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีค่ะ
จะสอบถามนะครับ ความรู้สึกนะครับ เรื่องที่ว่า ตำรวจเนี่ย ได้มาทำกิจกรรม โครงการตีเส้นจราจร
ค่ะ
หน้าโรงเรียนห้วยนกแลนะครับ ที่ว่าแต่ก่อนเนี้ยมันเลือนลางใช่ไหมครับ
คือค่ะเรือนรางเราก็แทบจะไม่เห็นเส้นทางม้าลายเลย
ใช่ครับ แล้วก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสถานีตำรวจภูธรแม่ละมาด
ค่ะ
แล้วก็เทศบาลตำบลแม่ละมาด
ใช่ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนห้วยนกแล
ค่ะ
ที่เราร่วมกิจกรรมเมื่อวันที่2มิถุนาที่ผ่านมานะครับ ก็ ก่อนหน้านี้เรามีตำรวจจราจรของโรงพักแม่ละมาดมาอำนวยความสะดวกด้านจราจรให้เด็กช่วง เช้าและเย็น
ช่วงเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ
มันดีไหมครับ
สุดยอดเลยค่ะในฐานะที่ผอเป็นผอโรงเรียนบ้านห้วยนกแลนะคะแล้วก็เราขอความอนุเคราะห์ไปทุกๆปีเลยเราก็ได้รับการตอบรับจากพี่หมวดธานินนะคะที่ของสภ.แม่ระมาดเป็นอย่างดียิ่งเลยท่านมาตรงเวลานะคะ7 โมงท่านจะมาปฏิบัติหน้าที่ละ8 นาฬิกาท่านก็จะกลับพอช่วงตอนเย็นเนี่ยก็จะเป็นช่วง15:30 น.ท่านจะมายืนรอเด็กพร้อมที่จะเตรียมส่งเด็กข้ามถนนนะคะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของจราจรได้เป็นอย่างดียิ่งเลยต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางหน่วยงานของท่านด้วยนะคะ
ครับกับตอนที่ ช่วงที่ว่าการจราจรคับคั่งเนี่ยครับ แล้วก็เส้นที่บอกว่าตรงนี้เป็นทางม้าลายกับระยะที่ให้รถหยุดเนี่ยมันไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ
ค่ะ
รถก็อาจจะมา ไม่รู้ว่าจะหยุดควรจะหยุดตรงไหนนะครับถึงแม้มีตำรวจจราจรมันก็ดูก็ยังไม่ปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันเครื่องหมายมันไม่ชัดเจนที่จะบอกให้เขาอยู่ตรงนี้ม้าลาย
ค่ะ
ตรงนี้ควรจะเป็นเส้นระวังที่ว่า
ใช่ค่ะใช่
ที่เป็นขีดๆขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับหลังจากที่ เรามาทำกิจกรรมแล้วเรามาแก้ไขปัญหาในเรื่องของ เครื่องหมายบนพื้นทางให้ชัดเจนขึ้นเนี่ย มันทำให้รถเนี่ยเห็นระยะ ในการที่จะควรจะหยุดตรงไหนเนี่ยดีขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็ หลังจากดูวันนี้นะคะวันนี้วันแรก
ครับ ครับ
หลังจากที่เราทำเมื่อวันที่2เราก็จะเป็นการปิดยาวเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ปิดก็คือปิดตั้งแต่วันที่3ที่4ที่5แล้ววันนี้เป็นวันที่6นะคะ ก็สังเกตเห็นนะคะทุกคนก็ตื่นตกใจตื่นตาตื่นใจแล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบได้เป็นอย่างดีเลยทำให้จุดที่แบบพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
ตรงนี้ผอ.คิดว่ามันจะสร้างความปลอดภัยให้แก่เด็กและผู้ปกครองแล้วก็คนในชุมชนที่สัญจรไปมาได้เป็นอย่างดียิ่งเลยค่ะ
ใช่เพราะเครื่องหมายมันชัดเจนขึ้น
เพราะว่าเครื่องหมายชัดเจนแล้วว่าทางเจ้าหน้าที่ก็มาปฏิบัติหน้าที่
มี อยู่ ครับ ครับ
นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผอ.อยากจะขอบคุณที่เล็งเห็นตรงจุดนี้นะคะเพราะว่า
ครับ
ทางม้าลายเนี่ยมันเป็นเหมือนเส้นทางที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ใครเห็นหรือว่าเด็กได้รับอุบัติเหตุตรงจุดทางม้าลายเนี่ยเขาจะได้รับการคุ้มครอง
ครับ ครับ
ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุถ้าเกิดในช่วงนี้
ครับ
ก็ถือว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่โชคดีที่ผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นประโยชน์ตรงจุดนี้
ครับ
นะคะ เราก็คิดว่าอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ไม่ว่า จะเกิดกับเด็กหรือว่าผู้ปกครองหรือว่าบุคคลในชุมชนก็ตามนะคะคาดว่าน่าจะ
ครับ
0% ในภาคเรียนนี้นะผอ.
ครับผม
คาดว่าก็ไม่อยากจะให้มันเกิดนะคะ
ครับผม
สิ่งที่ท่านทำให้เรา ทั้งผู้ปกครองทั้งชุมชนทั้งคณะกรรมการสถานศึกษารวมถึงคณะครูของเราด้วย
ครับ
ว่ามันสุดยอดเลยนะคะที่มี ผู้ใหญ่ใจดีมาทำให้พวกเราแบบนี้เราก็สร้างอำนวยความสะดวกให้แก่เด็กนักเรียน
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้งภาพรวมของทางเทศบาลเขาก็ขอบคุณเรามาด้วยคณะกรรมการเขาก็ขอบคุณเราบอกต้องยกความดีความชอบให้กับทางสถานีตำรวจอำเภอแม่ระมาดแล้วล่ะค่ะ
ครับผม ครับ
ที่เห็นความสำคัญตรงจุดนี้
ครับผม
ที่จะให้เกิดความปลอดภัยแก่เด็กนักเรียนอย่างสูงสุดนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีๆนะครับ
อ๋อถ้าในใจสุดยอดและยอดเยี่ยมเลย
ครับ
คือเสร็จภายในวันเดียวนะคะแล้วก็สามารถที่จะ
ครับผม
เขาเรียกว่า คือเบ็ดเสร็จภายในวันเดียวแล้วสามารถให้บริการ ได้ทันที
ครับ
นะคะ
ทั้งประชาชนในพื้นที่และนักเรียนก็ถือว่า
ใช่ค่ะ ประชาชนในพื้นที่นอกพื้นที่ที่เข้ามาใช้บริการเพราะ
ครับ
เส้นทางหน้าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นเส้นทางหลัก
ใช่ครับ
ที่จะไปสู่ที่ว่าการอำเภอแล้วก็สถานที่ราชการต่างๆในอำเภอแม่ระมาด
ครับ ครับ
ดังนั้นรถตรงนี้ค่อนข้างที่จะพลุกพล่านมาก
ครับ
ในช่วงเวลาคับขันก็คือช่วง7 โมงถึง8 โมงต่างคนต่างก็ไปทำงานแต่ถ้ามีเส้นนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมองเห็นเด่นชัดเวลาจะเกิดอะไรหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นข้อพึงระวังของผู้ขับขี่รถ
ครับ ครับ ครับ
ผู้สัญจรไปมานะคะได้ชะลอรถอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับก็วันนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับทางท่านผอ.ครุณีนะครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับถึงความรู้สึกที่ว่าเรามาทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวขอท่านผอ.ทำมืออย่างนี้ครับแล้วก็พูดว่า Strong Together นะครับพร้อมกันครับ
ค่ะ
ครับหนึ่งหนึ่งสองสาม
Strong
Strong Together
Strong Together
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ